ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน เอาวันนี้ ลาวพัฒนาครับผมเนาะเป็นลาวขาดปัดพี่น้องเพิ่นเพิ่มเติมตัวเลขเข้ามาเอาไปพิจารณาครับผมเนาะมีตัวเลขเพิ่มย้ำได้พี่น้องเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางครับผมมักกะจัดขัดกะพาน เนาะใครต้องการเข้ากลุ่มครับ add ไลน์เข้ามาตามสแกน คิว อาร์ โค้ดได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวใดไปติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
มาวินาทีสุดท้ายของวิ่งขาดปัดนะแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้มีเฮลาวขาดปัดพี่น้อง เอฟ ซี อ่า เพิ่นมีเพิ่มเติมเข้ามาเด้อค่ะเด้อ นะ เพิ่มเติมเข้ามา กะ ให้พิจารณามึงเอา หลายท่านหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าแอดมินเจี๊ยบ เพราะว่าเพิ่นก็ คัดสรรที่สุดเนาะค่ะเนาะ อ่า สำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ ให้เป็นแนวทาง แอดมินเจี๊ยบจะเขียนให้ เพราะว่าเพิ่งจะว่างสาย <laughs> มาแบบด่วนๆพี่น้อง เอากับเพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันเพื่อมีโชคมีลาภเนาะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นะ อ่ามื้อนี้ก็ เย็นวัน เย็นวันพุธที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะลาวขาดปัด สวัสดีพี่น้องตอนค่ำๆแรงๆเนาะค่ะเนาะ เป็นจังไดเนี่ยพี่น้อง ก็ หก ทับ เก้าทับ หกหกอ่าชุดเก่าของเพิ่นมีอ่าเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะเก้าเจ็ดกล้องตัวนี้จะแพงไปโน่นจัง เก้าเจ็ด หกเก้า ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าแปด อันนี้คือชุดที่ปล่อยไปแล้ว อาจจะมีเพิ่มเข้ามา อ่าเพิ่นวงกลมไว้ ห้าเก้านะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูชุด ชุดที่เพิ่นปล่อยมา นี่ นี่คือชุด เดิม นะใครที่ยังไม่เห็น แต่ว่าคลิปนี้มีแนวทางชุดสามตัว มีหลักร้อยเข้ามาพี่น้อง อ่า มีแนวทางชุดสามตัว แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาอีกสามหาง นะ แต่ว่างบหน่อยก็ วงกลมนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็คัดสรรที่สุดอยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีหมาน ก็ อ่าชุดเดิม เด่นเก้า รองห้า จับคู่เก้าเจ็ดหกเก้าห้าเก้าห้าศูนย์ห้าแปด เด่นสุดๆของเพิ่นที่เพิ่นให้ไว้ก็หาเก้าเพราะว่ามันตรงกันกับ ทะเบียนรถแอดมินเจี๊ยบมื้อนั้นเพิ่นนัดเนาะนัดแต่เช้า อ่า นัด ไปพ้อกันแต่เช้า <laughs> ไปดีพอดีอ่ารถแอดสตาร์ทบ่ติดเนาะค่ะเนาะ อ่าก็เลยได้ไปเข้าอ่าร้านซ่อมใดโอ้บ่ายโมงแล้วพี่น้องจึงได้ไปหาเพิ่นมันตรงกันเพิ่นว่าแต่บ่รู้ได้เพิ่นสิปล่อยชุดแนวทางตัวเลขห้าเก้าอ่ากับห้าแปด อ่าไปฮอดก็ประมาณบ่ายโมงพุ่นแหละพี่น้อง ก็เห็นเพิ่นให้มามีห้าเก้า อ่าถ้าใครจะตามตัวนี้นะคะ อ่า เพราะว่าทะเบียนรถแม่เจี๊ยบมันหนึ่งแปดห้าเก้าเนาะ เป็นตัวท้ายเป๊ะเลยพี่น้อง <laughs> เพื่อมีโชคมีหมาน อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ว่าอ่า เด่นห้าเก้า อ่าสำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่รอสามตัว นะ มาแบบใดไม่รู้ล่ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่งจะวางสายไปแอดมินก็เลยถือโอกาสทำคลิปให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาผู้ใดที่ติดตามอยู่ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพราะว่ามาแบบด่วนๆมาโค้งสุดท้าย ก็ว่าได้ ฝากตอน เอฟ ซี ตอนค่ำๆแลงๆหรือว่าใครที่ชอบอยู่แล้วมักตัวเดียวหาเก่าก็พิจารณามึงหรือว่าบ่มัก อ่าเพิ่นเด่นเก่าอ่าแต่ว่าข่อยมักหาจังซี่ก็อาจจะหาแปด แต่ว่าตัววิ่งยังไม่หลุด ถ้าบ่มักนำเพิ่นจับ เอฟ ซี ก็จับเอาได้ นะ ก็ไม่รู้ว่าอ่าผลออก ตรงตามที่เพิ่นอ่า คำนวณให้บ่อ่านะคะ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายมื้อแลงก็จะเฮ่แล้วเอาก็ พิจารณามึงเอาเนาะค่ะเนาะตัวเพิ่มเลยพี่เจี๊ยบจะเขียนว่าเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เป็นแนวทางแบบว่า <laughs> มาแบบด่วนๆเลย เอาบางมือบางมือก็มีบางมือก็อาจจะบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี นะ บางวันก็ไม่มีสามตัวแล้วแต่เพิ่น จัดให้แต่ว่าคลิปนี้เพิ่นเพิ่มหลักร้อยมาให้คือสี่ คือสี่ นะ ตัวเด่นของเพิ่นคือหาเก่าอยู่แล้วหลักร้อยมาใส่ก็น่าจะเป็น สี่ห้าเก้าพี่น้องสี่ห้าเก้านะคะ สี่ห้าเก้า เห็น เอฟ ซี ถามอยู่เห็นมีเจ็บว่ามีชุดสามตัวเหรอคะว่าซั่นเอาสี่ห้าเก้า แล้วก็ มีเพิ่มเติมจับคู่ได้พี่น้องเด้อมีสามสี่ เก้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์เอา เจอหน้ามึงเอา แอดมินไปเขียนไปตามที่เพื่อนบอกนั่นแหละ นี่ เห็นว่าพี่น้อง สี่ห้าเก้านี่ สี่ห้าเก้านะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็นแนวทางเท่านั้น นะ เอฟ ซี เห็นบ่ ลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อของวิ่งขาดปัดเอาแคปภาพนะคะด้านนี้ เห็นไหมพี่น้องสามตัว ถ้าวันไหนมีก็จะลงให้ แต่เพิ่นว่าถ้าจะได้สี่ตัวเอาสามไว้ทางหน้าเต้ไม่เจียบบ่เขียนดอก <laughs> นะเพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดอยากได้เอ่อแนวทางสี่ สี่ตัว นั่นคือเอาสามมาใส่กับสามสี่เพิ่นนี่แหละจะเป็นสามสี่ห้าเก้าแต่ว่าแอดมินเจี๊ยบจะไม่เขียนนี่ก็คือบอกสู้กันฟัง ให้เป็นแนวทาง แอดมินเจี๊ยบเขียนให้เฉพาะชุดสามตัวสี่ห้าเก้าพิจารณาเมืองเอา ฝากตอน เอฟ ซี ตอนค่ำๆแรงๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจ เลยที่ติดตามอยู่ นะ อันนี้ก็วันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางลาวขาดปัด เพิ่มเข้ามา ตอนค่ำๆแรงๆสิมักทำเพิ่นบ่พี่น้อง <laughs> หรือว่าใครที่มีหลักร้อยที่แม่นยำก็แต่ว่าแอดมินเจ็บก็สังเกตมึงตัวเด่นของเพิ่นกับมันก็หาเก้าเลยพี่น้อง นะห้าเก้าเก้าห้า แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็ มีเพิ่มเข้ามาอีกสาม สามคู่สามสี่ เก้าหนึ่งอย่าถิ่มหนึ่งศูนย์เพิ่นสั่งวางจันล่ะ แต่ว่าถ้าใครจะชอบสี่ตัวเป็นสามสี่ห้าเก้าแอดมินเจี๊ยบบ่เขียนนะ เดี๋ยวจะว่าลายหางไปเขียนให้แต่ชุดแนวทางสามตัวคือสี่ห้าเก้าพี่น้องสี่มาใส่หลักร้อยเพิ่นว่า สายตรงสายด่วน เพื่อเป็นแนวทางเด็ดๆเนาะค่ะเนาะเพื่อมีโชคมีหมานำกัน สำหรับทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขก็ให้พิจารณาดู อ่ะนะทัดจะท้ายคลิปแล้วเอาใครที่ ยังไม่เห็นเห็นป่ะพี่น้อง อ่ะอันนี้กันท้ายคลิปแล้วนะคะแคปภาพแนวทางลาวขาดปัด ฝากคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะคะ นี่เห็นว่าพี่น้อง ชัดไหม ใครที่ติดตามอยู่ให้เฮงๆรวยๆ วันพุธอ่าวันรอบที่ผ่านมากอะหลุดเนาะค่ะเนาะวันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์หลุดจับคู่หลุด อ่า แต่ว่าตัววิ่งแปดยังอยู่คือเก่า อ่า ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเมือง เอาแคปภาพนะคะท้ายคลิปแล้ว ใครที่ติดตามอยู่เห็นว่าพี่น้องชัดบ่ เอาฝากตอนตอนคำๆแรงๆใครที่รอชุดสามตัวของวิ่งขาดปัดนี่แหละพี่น้องสี่หาเก้า ถ้าอยากได้สี่ตัวเพิ่นว่าเอาสามมาไว้ข้างหน้าแต่ว่าเอฟมิจะบ่ได้เขียนเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้เฮงๆปังๆนะสวัสดีค่ะ